สวัสดีครับ test ก่อนส่งนะครับกับ Nikon FM ตัวนี้เป็นรหัส 028 นะ ตัวที่ลูกค้าแจ้งว่าตัวก้านเช็คชัดลึกชัดตื้นเนี่ยไม่ทำงาน ตอนนี้ทำงานแล้วนะครับ สาเหตุที่มันไม่ทำงานเพราะว่ามีบางส่วนขาดหายไปนะ เพราะว่ากล้องตัวนี้โดนรื้อจัดการมาในระดับหนึ่งแล้ว เช่นแหวนตัวเนี้ย ปกติจะมีตัวล็อกด้านในนะ อันนี้ก็ไม่มีมานะครับ แล้วก็ตัวนี้เหมือนโดนติดกาวมา แต่ผมดูแล้วมันค่อนข้างจะมั่นคงดี แล้วก็ตรงหัวกะโหลกด้านบนเนี่ย มันแอ่นเข้าไปอย่างนี้นะครับ บุบแอ่นเข้าไปทำให้ตัวนับฟิล์มเนี่ยติดขัดเวลากอกลับนะ เวลา restart เนี่ยมันติดขัดมันมาไม่ถึงตัว S ตอนนี้ก็จัดการให้ละทำงานได้เดี๋ยวมา test ให้ดู ตัววิวก็ล้างทำความสะอาดไปให้แล้วนะครับ ตัวว่าแสงติดนะ ถ้าปรับ F ไม่ได้ปรับ F ปรับไอตัว Speed Shutter ก็เปลี่ยนตามแสงนะครับ ถ้าปรับแหวน อันนี้ผมปรับแหวนด้านหน้าตัวกล้องนะ ก็คือแหวนปรับ F นั่นแหละ ทำงานตามปกตินะครับ ส่วนในช่องมองเนี่ยที่เห็นเป็นจุดๆเนี่ย ส่วนหนึ่งเป็นโฟกัส ไม่ใช่โฟกัส ตัวปริซึมมันเสื่อมนะครับ ส่วนหนึ่งปริซึมมันเสื่อมนะ แล้วก็ส่วนหนึ่งเอาไม่ออกนะครับ ทีนี้มาดูโดยรวม เดี๋ยวผมเปิดแฟลชให้ดู โดยรวมนะครับ ล้างทำความสะอาดไปให้แล้วนะ พวกนี้สีมันลอกนะครับ เพราะว่ามันเป็นสนิม แล้วกัดสนิมออก ตอนแรกที่มาเนี่ย ตัวนี้ก็ไม่ทำงานนะ Double Exposure เนี่ย มันติดขัดนะครับ เป็นสนิม ตอนนี้ก็ทำงานละ ภายในล้างทำความสะอาดไปให้นะครับ บุกันแสงใหม่ไปให้นะ ต่อมาผมจะเทสเจ้า timer แล้วกัน ไปที่ speed 1 ขึ้นชัตเตอร์ ขึ้น timer ปึ๊บ ที่เห็นเป็นรอยนั้นคือเป็นม่านสีกันนะครับ มันล้างไม่ออกนะ Timer ทำงานนะครับ ตัวปรับ ISO ลื่นดี ไม่ติดขัดนะ ผมจะตั้งไว้ที่ 100 แล้วกัน ต่อมา test เจ้า ตัวนับฟิล์ม 1 2 3 4 5 6 restart โดยการเปิดฝาหลังนะครับ กลับไปที่ S เหมือนเดิม ต่อมาผมจะ test เจ้าตัว Speed Shutter Speed Shutter B ไป Speed Shutter 1 2 4 8 ต่อไปเป็น 15 นะครับ 30 60 125 250 500 อาจจะมองไม่ทันนะครับ เป็นปัญหาเรื่อง frame rate ของวิดีโอ แล้วก็ speed shutter ในการถ่ายวิดีโอด้วยนะ แต่ถ้าเกิด test ด้วยตาเปล่าเนี่ย ยังไงก็มองเห็นนะครับ speed 1000 speed 1000คือม่านเปิดทุกม่านนะ ต่อมาผมลืม test เจ้าตัว Double Exposure Double Exposure เนี่ย เวลาเราเลื่อนปุ่มเนี่ย ไปทางซ้ายนะครับ ปุ๊บเวลาขึ้นชัตเตอร์หนามเตยจะไม่หมุนนะ แต่ตัวม่านชัตเตอร์เนี่ยถูกขึ้นและสามารถกดถ่ายได้ ถ้าเลื่อนเข้าไปตำแหน่งเดิมปุ๊บ ดันขวามาตำแหน่งเดิม ตัวหนามเตยก็จะเลื่อนนะครับ หนามเตยก็ทำงานตามปกติ ดึงฟิล์มตามปกติ ส่วนตัวกอฟิล์มกลับกด ตอนนี้มันยังไม่สามารถกอกลับได้ ต้องกดก่อนปุ๊บ และก็ สามารถหมุนกอฟิล์มกลับได้นะครับ ถ้าจะยกเลิกการใช้งานก็ขึ้นชัตเตอร์ ตัวหนามเตยก็จะล็อกเหมือนเดิม โอเค อื่นๆก็ไม่มีอะไรละ ภายในสะอาดดีนะครับ ส่วนตัว ในรังถ่านเนี่ยครับ ปกติแล้วเนี่ยมันจะมี พลาสติก cover รองถ่านขึ้นมาเป็นแท่งอย่างนี้นะ แต่ตัวนี้ไม่มีมา แต่ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ก็ใส่ถ่านตามปกติแล้วใช้งาน ปกติมันจะมี cover ด้านดำดำดำ รองถ่านอยู่นะ แจ้งไว้นะครับ โอเค อื่นๆไม่มีอะไรแล้ว ตัวกล้องทำงานเต็มระบบนะครับ งั้นผมขอจบคลิปวิดีโอ test เจ้าตัวนี้ไว้เท่านี้แล้วกัน ขอบคุณครับ